เทหน้าตัก
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู Ev versus Hand range ก็คือเรารู้ว่ามือเราคืออะไรอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ชัวร์ว่า equity ของเรามีเท่าไหร่กับ range ของเขา เพราะว่าเขามีหลายมือที่จะเล่นแบบนี้ ไม่ใช่แค่มือเดียวหรือ 2 มือ เขาอาจจะมีหลาย combination เขาอาจจะมี 60 ถึง 100 กว่า combination ที่เล่นเหมือนกัน บางคนอาจจะถามว่า เอ้ย เขาอาจจะมี A king เราตาม A king นะ เรา call ไม่ได้ ไม่มี pot odds แต่เขาอาจจะมี A jack เราอาจจะมี pot odds กับ A jack เขาอาจจะมี pocket pair เรามี pot odds กับ pocket pair นะทำยังไง ผมจะโชว์ง่ายๆนะครับ สมมุติตอนนั้นเราเล่นทัวร์นาเมนต์ตอนนั้นนี่ว่าสมมติมี big blind small blind เล่น ante 1แล้วเราเปิด minimum raise และอีกคนหนึ่งมา all in สมมติเราเปิด cut off แล้วก็ all in ปุ่มกับ 15 big blind เราต้องการ pot odds เท่าไหร่ คือเราเปิดแล้ว 2 big blind ใช่ไหม แล้วเขา all in 15 big blind แล้วเราต้อง call อีก 13 แล้วถ้าเกิดเรา call แล้ว pot เท่าไหร่ 15 จากเรา 15 จากเขา แล้วบวก 2.5 จาก small blind big blind กับ ante ก็เป็น 32.5 แต่ในจุดกรณีนี้เราต้องการ 40% pot odds ถ้าเรารู้ว่าเราต้องการ 40% pot odds ก็เริ่มง่าย เราก็ต้องอีกสุดท้ายที่เราต้องการก็คือสมมุติเรามี king queen suit แล้วเราคิดว่าคนนั้นอ่ะเข้าข้างท้ายเขาอาจจะมี range pocket pair จุดต่ำถึงคู่ 4 เขามี suited A A10 plus สมมติ range สมมตินี่ range เขาโอเคอาจจะมี jack 10 suit อะไรสมมติอะไรง่ายๆเอาง่ายๆอ้าวเรามี 42% equity เรา call ได้ เพราะว่าเราบอกแล้วเรามี pot odds 40%แต่ถ้าเกิดเรามีมืออื่นที่อ่อนกว่า king queen suit เราดูถ้าเกิดเรามี king jack off suit เรา call ได้ไหมถ้าเขา all in 15 big blind ถ้าเกิดเป็นคนท้าย call ไม่ได้เรามีน้อยกว่า 40%แล้วก็หมอบเทคนิคนี้ใช้ได้ด้วย post flop ด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเรามีจังหวะที่แบบว่ามา flop ที่ flop อย่างนี้ แล้วเราอาจจะมี jack 10 suit flush draw gut shot flush draw two overcard อันนี้ปกติน่าจะ call ทุก all in ได้อยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ว่ามันมี pot odds จริงหรือเปล่าเราต้องการ 40% pot odds เหมือนเดิมนะแล้วอีกคนหนึ่งอาจจะมี pocket 7 pocket 4 สมมติคนหนึ่งอยู่ใน big blind แล้วเขาออกมาแล้วเขา all in เลย อาจจะไม่เก่งไม่น่าจะ two pair all in โอเคเอาง่ายๆแค่อย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ scenario จริง เอาแค่พูดสมมุติถ้าเราคิดว่าเขา all in range นี้ แล้วนี่ hand ของเราเรามีพอ ถ้าเราไม่ใช่เป็นไอ้ jack suit นะครับเอ้ย jack 10 suit ถ้าเราเป็นแค่ jack 10กับ backdoor ไม่พอ ถ้าเราเป็นมืออื่นมีพอ มี one overcard gut shot เอ้ย one overcard up and down กับ backdoor spade หรือ spade blocker ขอได้